สวัสดีครับมาพบกับช่องแมวมึน Studio ทะลึกลงไปหลายพันฟุตใต้ผิวมหาสมุทรบริเวณอ่าวมอนเทเล รัฐแคลิฟอร์เนีย นักวิทยาศาสตร์นั้นได้พบกับปลาประหลาดชนิดหนึ่งที่มีหัวโปร่งแสง และมีดวงตาสีเขียวกลม คล้ายลูกบอลที่งอกออกมาจากหน้าผาก มันคือหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลลึก สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดนี้เรียกว่าปลาบาเรลอายที่พบเห็นได้ยากมากนัก นักวิทยาศาสตร์จากพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำมอนเทเรเบย์ได้พบปลาชนิดนี้เพียง 9 ครั้งเท่านั้น แม้จะส่งเรือดำน้ำควบคุมระยะไกล ลงไปสำรวจใต้ทะเลลึกมากกว่า 5,600 ครั้งในถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมันก็ตาม แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานักวิทยาศาสตร์จาก MBARI นั้นได้ส่งเรือลงไปสำรวจใต้ทะเลลึกที่มีความลึกถึง 2,132 ฟุต บริเวณมอนเทเลซับมารินแคนยอน หุบเขาใต้น้ำที่ลึกสุดบนชายฝั่งของทะเลแปซิฟิก และได้พบกับปลาหายากชนิดนี้เข้าจนได้ โทมัส โนเซส ผู้ดูแลสัตว์น้ำอาวุโสจาก BMARI กล่าวว่าปลาบาเรลอายปรากฏขึ้นที่เป็นจุดเล็กๆในระยะไกล แต่ผมรู้ได้ทันทีว่ามันกำลังเห็นอะไรอยู่ มันไม่สามารถเข้าใจผิดเป็นอย่างอื่นได้ ในขณะที่ทีมงานในห้องควบคุมต่างตื่นเต้นกับสิ่งที่ได้เห็น โทมัสยังคงโฟกัสอยู่กับที่หน้ากล้อง ส่วนผู้คุมเรือพยายามให้พาเรือดำน้ำนั้นให้หามันให้ถึงใกล้ที่สุด เราทุกคนต่างรู้ดีว่านี่อาจเป็นประสบการณ์ครั้งเดียวในชีวิตที่เกิดขึ้นกับตัวเอง เนื่องจากมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่หายากมากๆ ในวิดีโอดังกล่าวทำให้เราได้เห็นภาพของปลาบาเรลอายอย่างใกล้ชิด ดวงตาของมันนั้นมีสีเขียวสดใส และสามารถมองเห็นได้ง่ายบนหัวใสๆของมัน MBARI กล่าวว่าดวงตาของมันนั้นไวต่อแสงอย่างเหลือเชื่อ และสามารถเคลื่อนไหวขึ้นไปข้างหน้าหรือด้านบนของหัวได้ นอกจากนั้นยังมีแคปซูลสีเข้มอยู่ 2 จุดที่อยู่ข้างหน้า ซึ่งเป็นอวัยวะที่ทำใช้ในการดมกลิ่น ที่อยู่อาศัยของปลาบาเรลอายนั้นมีตั้งแต่ทะเลแบริ่งไปจนถึงญี่ปุ่น และก็รัฐฮากาลิฟอร์เนีย ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเม็กซิโก ปลาชนิดนี้ยังอาศัยอยู่ในเขต Twilight Zone ที่มีความลึกประมาณ 650 ถึง 3,300 ฟุต แต่จะพบบ่อยที่สุดที่ 2,000 ถึง 2,600 ฟุต ใกล้กับระดับความลึกที่น้ำเข้าสู่ความมืดมิด ส่วนนักวิทยาศาสตร์เองก็มีความรู้น้อยมากเกี่ยวกับจำนวนของประชากรปลาชนิดนี้ จากการสังเกตพฤติกรรมของปลาบาเรลอายที่ถูกตีพิมพ์ในวารสารโคเปียในปี 2008 นักวิทยาศาสตร์คิดว่าปลาบาเรลอายส่วนใหญ่นั้นจะอยู่นิ่งในขณะที่พวกมันรอจับเหยื่อที่ไม่ระวังตัวที่ผ่านมา เช่นแพลงก์ตอน สัตว์ทะเล แมงกะพรุนที่ลอยมาอยู่เหนือหัวมัน เมื่อดวงตาสีเขียวเคลื่อนไหวขึ้น พวกมันจะมองเห็นเงาของเหยื่อจากด้านบน และเม็ดสีเขียวสดใสในดวงตาของพวกมันอาจจะช่วยกรองแสงแดดออกจากพื้นผิวมหาสมุทร ส่วนบริเวณหัวที่โปร่งแสงนั้นยังไม่มีใครทราบว่าทำไมมันถึงวิวัฒนาการมาเป็นเช่นนี้ได้ บางคนก็เชื่อว่ามันคือเกราะป้องกันหัวแบบใสที่ช่วยป้องกันเซลล์ที่เป็นพิษที่อยู่ในหนวดของสิ่งมีชีวิตญาติของแมงกะพรุนที่เป็นเหยื่อของมัน ประวัติศาสตร์ของมันยังคงเป็นสิ่งที่ต้องศึกษากันต่อไปถึงแม้ว่าปลาบาเรลอายจะถูกค้นพบครั้งแรกในปี 1939 เมื่อชาวประมงจับได้ซึ่งในตอนนั้นเองอวนก็ได้ทำลายหัวที่โปร่งแสงของมันไปจนไม่มีใครรู้จักอวัยวะที่พิเศษนี้ซะแล้ว จนกระทั่งปี 2000 วิทยาศาสตร์ของ MBARI ได้พบว่าเป็นปลาบาเรลอายที่อาศัยอยู่ในธรรมชาติจริงๆ และมันก็กลายเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่น่าสนใจและแปลกประหลาดที่สุดในท้องทะเลบนโลกใบนี้ เอาละครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับช่องแมวมึน Studio ด้วยนะครับ วันนี้แมวมึนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ